เดี๋ยว
ฮะที่อเมริกาจะเยอะ
ทำไมรสชาติเหมือนเค้กส้มเลยคะส้มแบบเค้กส้มค่ะ
สีส้มมากอ้าวก็มัน orange ไง
เหมือนของหวานเลย
อืม เออ
เบื่อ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคะน้องพิมพ์เบื่ออะไร
ก็เบื่ออาหารสิคะตอนนี้ค่ะเราอยู่แต่บ้านก็กินอาหารวนไปวนมาวนไปวนมาเบื่อมากเลยค่ะแกมูล
แล้วหนูจะกินอะไรล่ะ
กินอะไรก็ได้แบบที่มันแปลกๆใหม่ๆสนุกสนาน challenge อย่างนี้ไหมคะแบบว่าเห็นแล้วแบบว่า oh my god แบบวู้
โอ้เหรอเห็นแล้วโอ้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะแคมูล
ได้
อะไรคะ
งั้นวันนี้แม่จะจัดให้ทั้งวันเลย เราจะกินอาหารที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าโอ้
ฮะ
โอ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 อะไรพวกเนี้ยเอาไหมเอาไหม
โอ้โอ้เฮ้ย มันจะมีได้ยังไงคะเคมูล
เดี๋ยวคอยดู
อ่ะได้
นี่ค่ะ
อะไรคะเคมูล
โอรีโอ
โอริโอ
แล้วก็นี่ค่ะ
โอวัลติน
โอไหมโอโอ
โอริโอจริงๆด้วยค่ะเคมูล oh my god
กินเลยค่ะ
ขอกินโอวัลตินก่อนนะคะเคม
ได้เลยค่ะเป็นไงโอวันตินกับโอรีโอ
ูล อร่อ ย
เออ
โอริโอ
ใช่ เห็นไหมแม่บอกแล้วจัดให้มันจะได้มีธีมไงวันเนี้ยฮะ
เดี๋ยวก่อนค่ะเคมูล
อะไรคะ
แต่ว่า โอวัลตินกับโอริโอมันก็ basic basic นะคะมันก็โอริโอกับโอวัลตินมันก็กินอยู่ทุกวันนะคะ
อ๋อมันธรรมดาไปใช่ไหม
ธรรมดาไปมากค่ะ
มื้อกลางวัน
ฮะ
เดี๋ยวจัดโอให้แบบโอเลยแบบว่าเซตอาหารญี่ปุ่นโอเลย
มันจะมีอะไรได้อีกคะ
ฮ่าเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมื้อกลางวันรับรองนะมาดูถูกว่ามื้อเช้าเราเบเบเหรอกินเลยค่ะ
ได้ได้ได้
ป้ากวางจะใส่แป้ง200กรัม อ่ะ200 ไหม200ยัง
โอ้ 200แล้ว
ยังสิยังไม่ได้ใส่เลยใช่
ฮัลโหล
โอ๊ย
สวัสดีค่ะทำอะไรกันอยู่คะเนี่ยเฮ้ย
ค่ะ เอ้า ทำอาหารให้หนูไง
ทำอาหารอะไรคะเคมูล
ใช่เอ้าเห็นวัตถุดิบแบบนี้หนูคิดว่าเป็นอะไรคะ
อ๋อ ไม่รู้ค่ะ
โถเอ้ยก็ดูสิคะว่าเนี่ยจากวัตถุดิบน่ะมันควรจะเป็นอะไรที่โอนะโออะไรนะโออะไรนะ
โอหมู โอ สับโอ
โอสับอะไรเหรอ
หมูผักโอหมูผักแป้งคิดไม่ออกค่ะแคมูล
โออะไรนะโออะไรนะ โอ โกโนมิยากิไง
โอ้ my god โอโกโนมิยากิ
ใช
คือพิซ่ซ่าญี่ปุ่น
ถูกต้องค่ะ
โอ้ my god นะคะโอ้ my god ไหม
Oh my god.
มีความ soft มาก
อ่ะ นี่ จะเป็นครั้งแรกที่แม่ทำโอโกโนมิยากินะคะ
เดี๋ยวแล้วแคมูลทำเป็นเหรอคะแคมูลไปดูสูตรมาจากไหนคะ
อ๋อแม่เคยไปกินที่โอซาก้าแล้วไปกินแล้วเขาก็มาคลุกให้ดูตรงข้างหน้าเขามาทำให้ดูนั่นน่ะประมาณเมื่อ20 ปีที่แล้ว
ฮะแล้วอย่าบอกนะว่าแคมูลจำได้
น่าจะจำได้ ก็ได้จำได้นะถ้าไม่ได้เดี๋ยวให้ป้าช่วยเพราะตอนนั้นน่ะป้ากระหน่ำใส่เครื่องไปเต็มเลยน่ะป้าเก่งอ่ะใช้แป้งเนี่ยเป็นแป้งสำเร็จรูปนะคะ200
อ่ะได้
กรัมน้ำอีก 400 กรัม
หุยทำไมหน้าซองมันเขียนว่าแป้งทาโกยากิด้วยล่ะคะ
มันเป็นแบบอันเดียวกันมันเป็นอันเดียวกัน
อ๋อเขาใช้แป้งเดียวกัน
ใช่เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วก็คนค่ะ
ใช้น้ำเหรอ
เอาตะหลิวแล้วกันนะคนไปเลย
อาตลิว
โอ้โหใช้น้ำเหรอ
ฮะ
ตะหลิวคน่
ใช ใช้ตะหลิวเพราะว่าทัพพีหายเดี๋ยวเราจะต้องบี้ให้แป้งเข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่ผักแป้งเข้ากันแล้วผักมาใส่เลย
คะ
ใส่ผักแล้ว
เฮ้ย
เห็นไหมอย่างเงี้ย
healthy
ได้เวลาเริ่มทำแล้วค่ะ
โอ้เคมูลนี่ยังไม่ได้เริ่มทำอีกเลยเหรอคะมันนานมากแล้วนะคะหิวแล้ว
ฮะ เอา งั้นเดี๋ยวมีอีกโอหนึ่งมาให้
ฮะ โอ้อะไรคะ
ระหว่างนี้ลองท้องไปก่อนโอเด้งค่ะ
โอ เด้งเย้
โอเด้ง เป็นไงนี่โอเด้ง
อุ้ย
น่ากินไหม
หอมมากค่ะ
โอเด้งก็เป็นอาหารญี่ปุ่นบอกแล้วกลางวันนี้เราจะจัดเซตโอที่เป็นญี่ปุ่นนะคะ
เนี่ย อุ้ยหูควันขโมงมากเลยค่ะ
ตายแล้วนะคะเอาแล้วนะ
มันจะชูไหมมันจะชูไหม
1 2 3
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยชูชากระดูกกระด้าเลยค่ะ
ชูชาเลย
เสียงด้วยอ่ะ
มีเฉียงด้วย
มีเฉียง
เสียงทอด
ใช่เดี๋ยวเราหยอดก่อนเอาชิ้นเล็กๆก็พอนะ
มันมีเฉียงทอด
เสร็จแล้วเราก็เรียงเบคอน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 
เฮ้ยน่ากิน เลี้ยงเบคอนเดี๋ยวนะคะเท่าที่เด็กจิ๋วเคยกินนะคะมันผักเยอะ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 ไปหรือเปล่าคะอันนี้อะค่ะ
ไม่เยอะหรอกลูก
จริงเหรอคะ
ช่วยพี่หาให้อาหารปลา
<laughs> อ่ะนี่นะคะลองดูเอาที่ช่วยแม่หน่อยค่ะโอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเดี๋ยวพอข้างนึงมันสุกเราก็จะทำการกลับมัน
มาเฮ้ย น่ากินมาก พริกมัน
อ่ะเราจะกลับแล้วนะคะ
1 2 3ชัว
โอ้ยยังเลยยังเลยต้องกรอบกว่านี้อีกเยอะเลย
เฮ้ยต้องกรอบกว่านี้อีกเหรอคะเนี่ย
ใช่มันต้องแบบสีเข้มเลยสี
หอมมาก กินเบิดไหม
หนูกินหมดไหมอ๋อจะให้ทำอีกอันให้นัชชาใช่ไหม
ใช่
เขาเห็น
ร้อนนะ
อีกกองนึงนะ
รูปทรงเขาต้องเป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะหรือเปล่าหรือแบบนี้เลยคะ
เป็นไงล่ะ ไม่โอโกโนมิยากิก็ต้องกลมๆลูกไม่ใช่สี่เหลี่ยม
กลมๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่อย่านิ้วจิ้มนะร้อนมาก กายนิ้วไปจิ้มใส่เบคอนด้วยนะ หอมยังไหนลองพลิกตรงนี้ดิอย่าเอามาชิดอย่าเอามาชิดอันนี้มันเปียกมันเลอะแป้งอยู่คว่ำสิ
มา ว้าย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 
ชูอุ้ย
เฮ้ยมันเริ่
สีสวยแล้ว
มกรอบแล้วอ่ะเดี๋ยวรอ
นี่แล้วเดี๋ยวนะคะพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำการราดซอสหั่นอะไรให้กินบนนี้เลยเป็นกระทะเหมือนเราไปกินที่โอซาก้าเลยเห็นไหมโอโกโนมิยากิ
เฮ้ ย
at โอซาก้าและโอเด้ง
ที่โอซาก้า เฮ
โอเด้ง
้มา
ตัดให้เรา
ตัดเป็นเอ้ย
อย่างนี้
แบ่งกันเหรอ
นะ อย่างนี้นะคะ
เฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่
มันไม่ออกค่ะเดี๋ยวชูจะแหวกให้ค่ะ
ถือว่าได้อยู่อ่ะ มา
เขาจะต้องราดซอสทาซอส
ซอส อันนี้
นี่ก็เรียกว่า
ของหนูห้ามราดซอส
ซอส
ถ้าหนูไม่ราดซอสมันจะเป็นอะไรคะลูก
ยามาโมริ
ไม่ใช่อ๋อยี่ห้อแต่ว่ามันเป็นซอสโอโกโนมิยากินะคะ
ยามาโมริ
ของพี่พิมพ์ถ่ายคนเดียว
โนมิยากิ
เดี๋ยวเราจะกินบนเตานะเหมือนที่โอซาก้าเลยเป็นไง
ยุ้ยน่ากินมาก
ราดเส้นขาวเห
เจ๊
แบบนี้
รอ ราดเส้นขาวเหรอ
ใช
สวย่มาก
แล้วก็จะต้องใส่ปลาโอโรยๆปลาโอแห้งแต
และเรา
่ ไม่มี
อ้าว
ชิมเลยค่ะ
ได้มาชิมเลยนะคะ
น่ากินมาก
อุ้ยติด
ของหนูยังไม่ได้ชิม
เดี๋ยวแม่ขอชิมด้วยได้ไหมอ่ะ
นี่มัน
โอโกโนมิยากิค่ะ
อ๋อรู้แล้วค่ะก็บอกว่าอุ้ยอันนี้มัน Amazing มาจะชิมแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ เป็นไงคะ อะไร
ร้อนมาก
โถเอ้ยนึกว่าบอกอร่อยมากนิสัยไม่ดี
เฮ้ย
แม่จะดีใจ
อร่อย
จริงเหรอ
อืม
ขอเขี่ยมาให้แม่หน่อยเขี่ยมาให้แม่หน่อย
อืม อืม
ขอแม่จะเอาแบบไม่ต้องกินเบคอนนะดูสิอร่อย
อืม อร่อยมาก อืม
ก็ได้อยู่นะถึงจะไม่อร่อยเท่าที่ร้านแต่มันก็ดัง
เป็นไงแม่กวางอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ
อืม อืมอร่อยมากอร่อยแบบอร่อยมาก
ใช้ได้
อืมอร่อยมาก
เป็นไง
อ่ะเริ่มติดคอค่ะ
อ๋อติดคอเหรอมีเครื่องดื่มให้รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเครื่องดื่มค่ะแก้ฝืดคอค่ะ
อ่ะคืออะไรคะเนี่ยเคมุน
อ้าวโออะไรโออะไรเครื่องดื่มมันโอ
โอจับโอเช
จับ
โอชา
เดี๋ยวอ่ะให้ชิมก่อนแล้วค่อยบอกว่าโออะไร
โอเล ไม่กล้ากินเคมุนแกล้งหรือเปล่า
ไม่แกล้งกินได้นี่ไง
น้ำปลามาหรือเปล่าคะเนี่ย อืม
<laughs> โออะไรโออะไร
โอเลี้ยง
นัชชารู้เพราะเขาแอบกินของแม่เขาใช่ไหม
ใช่
มันคือโอเลี้ยงอะกินได้ไหมกินไม่ได้แน่เลยอะเข้มมาก
แคมุนเอาอะไรไม่ไหม้มาให้หนูกิน
อ๋อกินกาแฟลูกไม่ใช่ไหม
เอาไม่อ่ะ
อ่ะกินโอโกโนมิยากิกบไปก่อนนะอ่ะว่าน้องพิมกินไม่ไหวใช่ไหมตกเป็นของแม่แล้วกันนะคะ
เอ๊ะ
โอ๊ย ดำปีเลย
ไม่
ไม่เป็นไรหนูให้อภัย
โอ๊ยขอบคุณนะคะ อะไรคะ
แคมุนค่ะมือนี้อร่อยมากเลยค่ะโอ้ my god
นะหมูเด้งแอนโอโกโนมิยากิ เป็นไงคะลูก
เคมูนหิวข้าวเย็นแล้วค่ะ
โอ้ยข้าวเย็นก็ยังคงโออยู่นะคะนี
อะไรคะ
่
นี่ มา
มาไม่ใช่มาม่าธรรมดาเห็นไหมเห็นไหมมันมาม่าอะไร
แล้วมันโอยังไงคะ
โอเค
ฮะ
รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นโอเค Oriental Kitchen ค่ะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือโอเค
อ๋อ โอเคเลยค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโอเคนี่เลือกมารสที่หนูชอบเลยนะรสหมูบะช่อทรงเครื่อง
มา
หมูสับหมูสับ
ชิมเลย นี
เดี๋ยวนะคะโอ้โหเส้นเป็นไงโอเคมากๆเลยนะ
่ โอเค เฮ้ย โอเคมากๆเลยค่ะ
โอ้ โหชามมัน
เดี๋ยว
อุ้ยกระเด็นไปเลยขอโทษค่ะ
หักนี้ก่อนค่ะ
น้ำอุ้ยน้ำร้อนจี่เลยลูก
เฮ้ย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  เคมูลล้นนอกจานแล้วค่ะไม่เป็นไร
มันหมดนี่เลยค่ะ แล้วก็ใส่
นี่อุ้ยเส้นนิ่มแล้ว
ซุป อย่างค่ะ นะ
ว่าแต่เคมูลคะทำไมมันถึงไม่อลังการเลยคะมันธรรมดามากเลยนะคะไม่ได้มาม่าอ่ะ
อ๋อ นี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ระหว่างรอมันร้อนนี่เดี๋ยวจะเอามาให้อีกจานหนึ่งค่ะนี่
ทำไมคะ มันจะอะไรโอ้ ฮะ อะไรคะเนี่ย
อะไรล่ะอันนี้สีอะไร
สีส้ม
สีส้มภาษาอังกฤษว่าไง
orange
มันคือไก่
ฮะ
ฉะนั้นอันนี้ก็คือ orange chicken คืออาจจะอ่านว่า
chicken
orange ก็ได้แต่ว่าแม่จะอ่านว่า orange chicken ค่ะ
อ้าวโอเคมูล
ฉะนั้นมันก็ O ค่ะ
น่าโอเคโอเค
นี่
อ่ะเดี๋ยวขอลองกิน orange chicken ของเคมูลหน่อยนะคะ
นี่ไม่ใช่หาง่ายๆนะเมืองไทยมันมีไม่กี่ร้านที่มี orange chicken เพราะว่าปกติอ่ะกินที่แบบว่าที่จีนที่
ทำไมคะมาชิม เดี๋ยว
อเมริกาจะเยอะ
ทำไมรสชาติเหมือนเค้กส้มเลยคะส้มแบบเค้กส้มค่ะ
สีส้มมากอ่ะก็มัน orange ไง
เหมือนของหวานเลย เหมือนเค้กส้มอ่ะแต่ว่าอยู่บนไก่
เหมือนเอาซอส
เหมือนซอสของเค้กส้มหวานๆนะคะ
โอ้ my god
มาแปะไก่
ป๊าจำรสชาติของร้าน
เฮ้ยไม่ได้
Panda Express ได้ไหม
เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้หรอ
กินมาม่าเถอะ
พูดถึงเค้กส้มมื้อนี้อย่ามาหาว่าไม่อลังการมีแค่มาม่ากับไก่
มีอะไรคะ
โอเปร่าเค้ก
โอเปร่าเค้ก
ใช่เค้กชนิดเนี้ยที่มันเป็นชั้นๆๆๆแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเค้กโอเปร่า
เฮ้ย ฮะจริงเหรอคะ
โอเปร่าชิมเลยค่ะ
ดูซิว่าจะอร่อยไหม
อร่อยไหม ร้านนี้ก็ไม่เคย
เฮ้ยอร่อยมาก
ยัง ไม่ได้ชิม
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง ไม่อร่อยเหรอ เดี๋ยวร้านนี้ไม่เคยซื้อแต่ปกติอ่ะเคยกินโอเปร่าเค้กบ่อยๆแต่เป็นร้านมาเรียซึ่งมันอยู่ไกลไม่ได้ซื้อ
ไม่อร่อยอะค่ะ ไม่อร่อย
ไม่ค่อยอร่อย
ไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นโอเปร่าเค้ก
อ้าวไข่มูลไม่เห็นอลังการเลยอ่ะไม่นะ
นี่ มีผลไม้ล้างปากด้วย
ผลไม้มันจะโอโอโอ ส้มโอ
เห็นไหม
เดี๋ยวไข่มูลมันไม่ได้ขึ้นต้นด้วยโอมันโอลงท้าย
เอ้ยไม่ใช่อันนี้เขาเป็นอะไรเป็นส้มแล้วเขาชื่อโอ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ประเภทส้มหรือเปล่า
ใช่มันเป็นส้มป้ามันเป็นส้มไหมเป็นส้มเป็นไซตรัสเป็นส้มชนิดหนึ่งแล้วมันชื่อโอคนก็เลยเรียกส้มโอส้มโอฉะนั้นมันคือโอ
แล้วมันชื่อโอ เคมู โอ
น้องโอ ดินเนอร์ของเรามีทั้ง main course นี่มีเส้นมีคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีน อะไรคะอร่อยเหรอ
อร่อยมาก
เค Orange Chicken ขนมหวานของหวานก็เป็นโอเปร่าเค้กผลไม้ก็คือโอ
อืม ส้มโอ
ส้มโอ
อื
<laughs> นะคะเป็นไงคะ
ม อร่อยมาก
มื้อนี้ โอเคไหม
โอเคมากเลยค่ะ
เห็นไหมโอวันนี้ทั้งวันชอบไหมคะ
ชอบค่ะ เยี่ยม
อ่ะกินเลยค่ะ
มากินต่อเลยนะคะมากินส้มโอก่อน
แม่กินส้มโอส้มโออร่อยไหมเนี่ยอยากกินมากเลย
ขโมยเคยกินไก่ไปเลยนะคะไม่ดีแล้วค่ะ
ยกให้ป๋า
ได้ค่ะ